ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับเด้อทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเฮาสิมาตามตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ของพระอาจารย์วัดหนองแวงม่วงนะครับ วัดหนองแวงม่วงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เข้ามาหลายงวดนะครับ ติดต่อกันแล้ว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับเนาะขึ้นอยู่กับโชควาสนา เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ครับจะเข้ามานะครับ ก็ต้องมากราบ ขอ อนุญาตเพิ่นก่อน นะครับ มากราบขออนุญาตเพิ่นก่อน ภูมิเจ้าที่ ห้องนี้เป็นห้อง ที่พระอาจารย์เพิ่นทำ น้ำมนต์นะครับ เพิ่นก็สิหยดน้ำตาเทียนลงในอ่าง นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นประจำนะครับเฮ็ดน้ำมนต์ญาติโยมเพิ่นก็มาร่วมทำบุญเพิ่นก็ มาประพรมน้ำมนต์นะครับ มารับน้ำมนต์ จากพระอาจารย์ หลังจากนั้นก็ เพิ่นก็สิส่องน้ำตาเทียนเดี๋ยวเราไปส่องเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับน้ำตาเทียนงวดนี้นะครับ เที่ยวนี้วันพระนี่นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินสิให้พี่น้องเบิ่ง ด้วยสายตาของพี่น้องเองแล้วว่าสิเห็นคือกันบ่กับแอดมินนะครับ คือเป็นตะมี2มี7แท้เนาะงวดนี้ มี2มี7สาธุเด้อภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิสถานแห่งนี้ ก็ให้ลูกหลานมองเห็นตัวเลขโชคลาภเด้อเปิดหูเปิดตาลูกหลาน เบิ่งทางนี้ก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งทางนี้ก่อนครับ ตัวใหญ่ๆนี่ พอเฮงว่าเป็นเลข5นะครับ ตัวใหญ่พอเฮงเห็นเป็นเลข5เด้อ เป็นเลข5นะครับ2ก็อยู่ตั้งหากอยู่หน้า5กันเฮาเบิ่งมุมนี้ สิเป็น5เป็น25แล้วก็มีเลข9นำนะครับด้านซ้ายมือเฮานี่เนาะ ส่วนคล้ายๆรูปหัวใจนั่นคือเลข7นะครับ คันแม่นพอเฮงมองก็สิว่าเป็นเลข7เนาะครับเนาะ หรือว่าพี่น้องเห็นต่างไปจากนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกมาคุยกันเด้อครับเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเอาตามสายตา โชคลาภวาสนาสิบ่คือกันนะครับงวดที่ผ่านมากับเขา75คือเก่านะครับงวดก่อนไปงวดฟ้ากันไปก็เข้า37แล้วก็95นะครับนี่เป็นอ่างน้ำมนต์ของวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับตามธรรมดาแล้วก็เป็นหยดน้ำตาเทียนธรรมดานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดน้ำพระพุทธมนต์นะครับเฮ็ดน้ำมนต์ลงอ่างแต่ว่าน้ำตาเทียนเขาก็มาซองเนาะครับเพราะว่าเขามีความเชื่อผู้ใดมีความเชื่อก็สิเป็นผู้โชคดีนะครับบางท่านก็เบิ่งบ่เป็นก็เบิ่งซื่อๆนะครับแต่ว่าบางท่านก็เบิ่งให้เป็นโชคลาภนะครับเบิ่งทางนี้เป็น25เด้อพี่น้องเด้องวดนี้แอดมินสิทายแค่วันพระใหญ่เที่ยวเดียวนะครับทายเฉพาะวันพระใหญ่เที่ยวเดียวเด้อครับเด้อเอาผมสิให้พี่น้องเบิ่งมุมสูงๆนะครับเห็นภาพรวมก็คงจะเป็น25นะครับที่ชัดเจนนะครับพี่น้องเนาะคงจะเป็น25นะครับนี่จะเป็น17อยู่บอกคล้ายๆกับรูปหัวใจอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ นี่ครับเบื้องภาพรวมนะครับ เบื้องภาพกว้างๆด้านซ้ายมือค่ายจะเป็นเลข9แต่ว่าก็ต่อกันกับเลข5โดยมีเลข2นะครับ ต่อกับรูปหัวใจ รูปหัวใจคล้ายๆ17เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าคือ พอเฮงว่าบ่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาเด้อสาธุเด้อปู่ สาธุเด้อภูมิเจ้าที่ ภูมิสถานแห่งนี้ ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเดียวเห็นนี่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อปู่เด้อ2925คันรูปหัวใจกับ17นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ25ที่พ่อเฮงว่า พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใด มีแต่การทายการคาดการไว้ ว่าควรจะเปลี่ยนตัวใดตามสายตาของเขา นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องโชคลาภนี่เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับขึ้นอยู่กับ ดวงกับบุญ วาสนาของเฮานะครับ ถ้ามีบุญต่อกันนะครับ ถ้าสายบุญเชื่อมกันกับเพิ่นก็คงสิมองเห็นโชคลาภ ที่เป็น หยดน้ำตาเทียน จากอ่างน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ พ่อเฮงสิจ้องให้พี่น้องเบิ่งเป็นจุดๆไปเนาะครับเนาะ ถ้าหมุนมาข้างนี้นะครับ รูปหัวใจอาจจะเป็นเลข4ก็ได้นะครับ แต่ว่าพอเฮงกับไปฟังพุ่นบ่ได้เพราะว่าติด เข้าของของเพิ่นนะครับเนาะ ฉะนั้นเขาก็แคปหน้าจอก็ได้นะครับแคปหน้าจอเราหมุนโทรศัพท์เบิ่งด้วยครับเด้อ นี่ครับ ตัวนี้ 25 เด้อพี่น้อง คันพ่อเฮงเบิ่งว่า 25 นะครับ ส่วนพี่น้องสิเห็นเป็นตัวใดก็อยู่ในวิจารณญาณของพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมช่องเฮงรุ่งเรือง 59 Channel นะครับ อ่างน้ำมนต์ของวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง จงโชคดี มีโชคลาภกันทุกท่านทุกคนเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำได้นะครับเด้อ กดให้ตัวหนังสือสีแดงนะครับ คำว่าติดตามหายไปเป็นสีเทา พี่น้องก็บ่ต้องกดหยังอีกนะครับ พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนจากทางช่องของเฮาทุกครั้งทุก หมานร่ำร่ำรวยรวยครับ สวัสดีครับ